ใน Melon Playground นะครับ มันจะมีความลับอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือโทรศัพท์ โดยไอ้โทรศัพท์อันนี้เนี่ย มันจะโผล่มาในหน้าเมนูหลัก แล้วถ้าเรากดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีรูปโทรศัพท์แบบนี้ออกมา แล้วถ้าเราใส่เบอร์มั่วๆนะครับ แล้วเรากดโทรไป มันก็จะเป็นเสียงโทรศัพท์ปกตินะ ส่วนเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถโทรไปได้ก็จะมีตามนี้นะครับ แต่ผมจะพูดแค่เบอร์ 66 นะครับในคลิปนี้ ส่วนมันจะเป็นยังไงเราก็ไปดูในคลิปกันเลยนะครับ วิธีทำนะครับ อย่างแรกให้เราปรับเวลาโทรศัพท์ให้มันเป็นตี 3นะครับ เพราะว่าถ้าเราโทรเวลาอื่นมันจะไม่ทำงาน แล้วเราก็เข้าเกมนะครับ ถ้าเราเข้าเกมมาแล้วมันไม่มีโทรศัพท์นะครับ ให้เรากดเข้า map แล้วก็ออกมานะครับทำวนไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะมีโทรศัพท์ จากนั้นนะครับ กดไปที่โทรศัพท์แล้วก็ใส่เบอร์ 66 นะครับ แล้วก็กดโทรมันก็จะมีเสียงแบบนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ